เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ แค่เริ่มทำอะไรบางอย่าง เสียงในหัวก็ดังขึ้นมาทันทีว่า ได้แค่นี้เองเหรอ ทำไมยังไม่ดีพอสักที เมื่อไหร่จะเก่งเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ฮ่า ยังไม่ทันได้พลาด แต่กลับลงโทษตัวเองไปซะแล้ว แบบนี้เรายังจะปล่อยให้เสียงนั้นควบคุมชีวิตอยู่อีกหรือ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิตามินใจ รายการที่จะมาเติมวิตามินใจให้กับใจของเรา ไมค์และพี่ชัยมาร่วมเปิดประเด็นพูดคุยกันเหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
เอ่อ พี่ชัยคะ ไมค์ได้อ่านเรื่องเกี่ยวกับ cognitive model มา มันคือแนวคิดที่บอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราไม่ได้กำหนดความรู้สึกของเราโดยตรง แต่เป็นการตีความของเราต่างหากที่มีผลต่อความรู้สึกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ นี่เป็นหลักการพื้นฐานของ ซี บี ที หรือ Cognitive Behavioral Therapy เลยนะครับ อืม ให้พี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติเราได้ยินเสียงดังบนหลังคา ถ้าเราคิดว่าเป็นขโมย เราก็จะกลัว เครียด หัวใจเต้นแรง แต่ถ้าเราคิดว่าเป็นมะม่วงหล่นใส่ เราก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรเลย หรือรู้สึกแค่รำคาญนิดหน่อยครับ
อ๋อแสดงว่าเหตุการณ์เดียวกัน แต่การตีความต่างกัน ความรู้สึกที่ตามมาก็ต่างกันด้วย น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ และสิ่งที่สำคัญคือ อารมณ์ ความคิด พฤติกรรม และอาการทางกาย มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ อย่างเวลาเราเศร้า เราก็จะมีความคิดแง่ลบต่อตัวเอง แล้วก็แยกตัวจากคนอื่น ร่างกายก็อาจจะเหนื่อยล้า นอนไม่หลับ
เอ่อ แล้วเรื่องที่เรียกว่า automatic negative thoughts หรือ A N S นี่คืออะไรคะพี่ชัย
A N S ก็เป็นความคิดที่ผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็วและอัตโนมัติครับ มักจะไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำ แต่มันส่งผลต่ออารมณ์และร่างกายเราอย่างมาก เช่น พอทำงานผิดพลาดนิดหน่อย มีเสียงในหัวบอกทันทีว่า เห็นไหม ไม่เก่งเลย คนอื่นคงคิดว่าไม่มีความสามารถ
อาอันนี้เคยค่ะ โดยเฉพาะตอนที่ต้องนำเสนองานหรือพูดต่อหน้าคนเยอะๆ มันจะมีเสียงในหัวคอยบอกว่า เดี๋ยวต้องพูดผิดแน่ๆ จะดูเป็นคนโง่แบบเนี้ยค่ะ
นั่นแหละครับ ที่น่าสนใจคือ A N S พวกเนี้ยมักจะมีรูปแบบที่คล้ายๆกัน เรียกว่า dysfunctional thinking หรือความคิดที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริง เช่น การสรุปเหตุการณ์เข้าหาตนเอง หรือ personalization ครับ พูดง่ายๆ คือ เป็นการโทษตัวเองในเรื่องที่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ความผิดของเรา เช่น เพื่อนเศร้า เราก็คิดว่าเป็นเพราะเราพูดอะไรผิดไป หรือเวลาโปรเจกต์ที่ทำงานล่าช้า เราก็คิดว่าเป็นเพราะเราไม่ดีพอ ทั้งที่จริง ๆ อาจจะมีสาเหตุอื่นเยอะแยะก็ได้ครับ
อะฮะ แล้วยังมีแบบไหนอีกบ้างคะ
เอ่มก็มี dichotomous thinking หรือความคิดแบบสีดำสีขาวครับ คือการมองทุกอย่างเป็นขาวกับดำสองขั้วสุดโต่ง เช่น ถ้าไม่ใช่คนเก่งที่สุด ก็ต้องเป็นคนแย่ที่สุด หรือถ้าไม่สำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แสดงว่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิงครับ
อื แล้วก็มี should statements ด้วยใช่ไหมคะ มายอ่านมาว่าเป็นการคิดแบบควรจะกับตัวเองหรือคนอื่น
ถูกต้องครับ should และ must statements เนี่ยอันตรายมากเลยนะครับ เช่น เราควรจะสำเร็จในทุกเรื่อง คนอื่นต้องเข้าใจเราเสมอ เราต้องเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบ พวกนี้จะสร้างแรงกดดันและความผิดหวังได้ง่ายมากครับ
เอ่อมายเคยคิดแบบนี้บ้างเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องงาน คิดว่าต้องทำให้ดีที่สุดเสมอ ไม่มีข้อผิดพลาด แต่พอทำไม่ได้ก็จะรู้สึกผิดหวังในตัวเองมาก เอิมแล้วเราจะรับมือกับความคิดเชิงลบพวกนี้ยังไงคะ มายอ่านมาว่ามีวิธีเปลี่ยนวิธีการพูดกับตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ การ reframe หรือปรับกรอบความคิด แทนที่จะตำหนิตัวเองว่าทำไมโง่จังทำผิดอีกแล้ว เราลองเปลี่ยนเป็น วันนี้เราพยายามมากแล้ว ขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ หรือผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ เราจะเรียนรู้จากมัน
แล้วนอกจากการเปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเอง ยังมีเทคนิคอื่นอีกไหมคะ
มีเยอะเลยครับ อืมหนึ่งคือการตั้งคำถามกับความคิดของเราเอง เช่น ความคิดนี้มันจริงแค่ไหน มีหลักฐานอะไรสนับสนุนและคัดค้านไหม ถ้าความคิดนี้เป็นจริง แล้วไงต่อ มันช่วยอะไรเราได้บ้าง แบบเนี้ยครับ
อืม เหมือนเป็นนักสืบสอบสวนความคิดของตัวเองเลยค่ะ
ใช่ครับ และอีกเทคนิคหนึ่งคือ acting as if หรือการทำตัวเสมือนว่าเราไม่เชื่อความคิดเชิงลบนั้น เช่น ถ้าเราคิดว่าเราไม่มีเพื่อน เราลองทำตัวเหมือนคนที่มีเพื่อน ออกไปพบปะคนใหม่ ส่งข้อความทักทายเพื่อนเก่า
อ่า นี่เหมือนกับการใช้พฤติกรรมมาเปลี่ยนความคิดเลยค่ะ แล้วมันได้ผลจริงๆเหรอคะ
ได้ผลมากเลยครับ เพราะสมองกับร่างกายเราเชื่อมต่อกัน เวลาเราเปลี่ยนพฤติกรรม มันจะส่งสัญญาณกลับไปยังสมองว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเราไม่มีเพื่อนจริง แล้วทำไมเราถึงทำแบบนี้ได้ เสียงในหัวที่กระซิบความเชื่อเดิม ก็จะเริ่มอ่อนลงครับ
อ่า เคลียร์ชัดเลยค่ะพี่ชัย อืม มายสงสัยอีกเรื่องค่ะ growth mindset กับ resilience mindset มันคืออะไรคะ
อ๋อ growth mindset ก็คือการเชื่อว่า ความสามารถและสติปัญญาของเราพัฒนาได้จากการเรียนรู้และความพยายาม ไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ส่วน resilience mindset คือความสามารถในการฟื้นตัวจากความยากลำบาก มองอุปสรรคเป็นความท้าทายที่จะทำให้เราเติบโต
อ๋อ ค่ะ
และยังมีอีกหนึ่งเทคนิคที่พี่อยากแนะนำคือ mindfulness หรือการฝึกสติครับ ซึ่งก็คือการตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะ โดยไม่ตัดสินหรือต่อต้าน เช่น เวลาเรามีความคิดเชิงลบ แทนที่จะต่อสู้กับมัน หรือหนีจากมัน เราแค่สังเกตและรับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้มีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นครับ งานวิจัยพบว่าการฝึก mindfulness ช่วยลดความวิตกกังวล ซึมเศร้า และช่วยพัฒนาความจำ สมาธิ รวมถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ได้ด้วยครับ
แล้วพี่ชัยมีเทคนิคอื่นอีกไหมคะ ที่ช่วยให้เราสร้างความรู้สึกดีต่อตัวเองได้
มีครับ การฝึก gratitude ครับ จากงานวิจัยของโรเบิร์ต เอมมอนส์พบว่า คนที่เขียน gratitude journal การเขียนบันทึกสิ่งที่เราขอบคุณเป็นประจำ จะมีความสุขมากกว่า มีสุขภาพดีกว่า และมองโลกในแง่บวกมากกว่า ให้เขียนสิ่งที่เราอยากขอบคุณช่วงก่อนนอน มาสักวันละ สาม อย่าง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น เพื่อนส่งมีมมาทำให้หัวเราะลั่น ข้าวเที่ยงวันนี้อร่อยมาก เรื่องเล็กๆ แบบนี้ก็ได้ครับ
เอ่อ การเขียน journal นี่มันช่วยได้จริงๆหรอคะ
คำถามดีมากครับ การเขียน journal เนี่ยมีงานวิจัยรองรับเยอะเลยนะครับ มีการศึกษาหนึ่งพบว่า การเขียนเรื่องที่รบกวนใจ ช่วยลดความเครียดและเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แต่สิ่งสำคัญคือต้องเขียนแบบ expressive writing นะครับ ให้ลองวิเคราะห์และหาความหมายจากประสบการณ์นั้น เช่น วันนี้เครียดมากเพราะงานเยอะ รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถจัดการได้ แต่เมื่อคิดดูแล้วที่ผ่านมาเราก็เคยผ่านช่วงยากๆมาได้ ครั้งนี้ก็ต้องผ่านไปได้เหมือนกัน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
และอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจคือ existential digging โดยการถามคำถาม สี่ ข้อ เราตอบสนองกับสถานการณ์ยังไง เรารู้สึกยังไง เราได้เรียนรู้อะไร และเราจะเติบโตได้ยังไง
อ่า ประเด็นต่อไปขอถามถึง ซี บี ที หน่อยนะคะ
ซี บี ที หรือ Cognitive Behavioral Therapy เป็นวิธีการบำบัดที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ ว่ามีประสิทธิภาพในการรักษาซึมเศร้า วิตกกังวล โรคแพนิค โรคกลัวสังคม รวมถึงโรคจิตเวชอื่น ๆ อีกมากมายได้ดีเลยครับ หลักการของมันคือการช่วยให้ผู้ป่วยเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างความคิด อารมณ์ และพฤติกรรม แล้วเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบความคิด และพฤติกรรมที่ไม่เป็นประโยชน์ครับ
แล้วการบำบัดแบบนี้ใช้เวลานานไหมคะ
โดยปกติจะเป็นการบำบัดระยะสั้นประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ ครั้งครับ แต่สิ่งสำคัญคือผู้ป่วยต้องฝึกทำการบ้านที่นักจิตวิทยาให้ เพื่อนำเทคนิคต่างๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อได้ครับ
อ๋อ การบ้านแบบไหนบ้างคะ
อย่างการบันทึกความคิดอัตโนมัติ การฝึกผ่อนคลาย การทำกิจกรรมที่ให้ความสุข หรือการค่อยๆ เผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัว ขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคนครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปรับการบำบัด แต่อยากเริ่มช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นก่อน พี่ชัยมีคำแนะนำอะไรไหมคะ
มีครับอ่าเริ่มจากการสังเกตตัวเองก่อนครับ สังเกตว่าเวลาไหนที่เรามักจะมีความคิดเชิงลบ มีสถานการณ์แบบไหนที่ทำให้เราคิดแง่ร้าย แล้วลองใช้เทคนิคง่ายๆ ที่เราคุยกันมา เช่น การถามตัวเองว่า ความคิดนี้มันช่วยอะไรเราได้บ้าง ถ้าเพื่อนเราเจอปัญหาแบบนี้ เราจะแนะนำเขายังไง หรือการฝึกหายใจลึกๆ เมื่อรู้สึกตัวว่าเครียด นอนหลับให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์ หมั่นออกกำลังกาย และการเข้าสังคมด้วยครับ การมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ช่วยให้เรารู้สึกมีคุณค่า มีที่พึ่ง และช่วยให้เราไม่จมปลักอยู่กับความคิดเชิงลบในหัวเราเองครับ
จริงด้วยค่ะ บางทีพอเราอยู่คนเดียวนานๆ เราก็จะคิดมาก แต่พอได้คุยกับคนอื่น มันก็เหมือนเราได้มุมมองใหม่ๆเอ่อแล้วพอจะมีคำแนะนำเรื่องการตั้งเป้าหมายไหมคะมายรู้สึกว่าคนเราพอตั้งเป้าหมายสูงเกินไปแล้วทำไม่ได้ ก็รู้สึกผิดหวังในตัวเองอะค่ะ
นี่เป็นปัญหาของหลายคนเลยครับ การตั้งเป้าหมายที่ดีควรใช้หลัก SMART Goals ครับ คือ Specific ชัดเจน Measurable วัดได้ Achievable ทำได้ Relevant เกี่ยวข้อง และ Time Bound มีกำหนดเวลา แทนที่จะตั้งเป้าว่าอยากผอม ลองเปลี่ยนเป็นอยากลดน้ำหนัก สอง กิโลใน สอง เดือน โดยการออกกำลังกาย ห้า ครั้งต่อสัปดาห์แบบนี้ครับ
อ๋อ นี่ทำให้เป้าหมายดูทำได้จริงขึ้นมากเลยค่ะ แล้วถ้าเราทำไม่สำเร็จตามเป้าหมายล่ะคะ
สิ่งสำคัญคือการมองความล้มเหลวเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ครับ ลองถามตัวเองว่าอะไรที่ทำให้เราไม่สำเร็จ เราจะปรับแผนยังไงให้สำเร็จได้ เช่น ถ้าเราตั้งเป้าออกไปวิ่ง ห้า ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ทำได้แค่ สอง ครั้ง ก็ลองลดเป้าเป็น สาม ครั้ง หรือเปลี่ยนมาเป็นการเดินให้ได้วันละ หกพัน ถึง แปดพัน ก้าวแทนการออกไปวิ่งครับ
ดีจังเลยค่ะ เป็นการปรับแผนแทนที่จะยอมแพ้ เอาละค่ะ คำถามสำคัญคือ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราควรขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญแล้วอะค่ะ
ถ้าความคิดเชิงลบเริ่มส่งผลกระทบต่อการทำงาน การเรียน ความสัมพันธ์ และการใช้ชีวิตประจำวัน หรือถ้าเรารู้สึกหมดหวัง ไม่อยากทำอะไร นอนไม่หลับ หรือมีความคิดทำร้ายตัวเอง แบบนี้คือควรขอความช่วยเหลือทันทีครับ และอีกอย่างคือ ถ้าเราลองใช้เทคนิคต่างๆ แล้วไม่ดีขึ้น หรือดีขึ้นแป๊บเดียวแล้วกลับมาเหมือนเดิม ก็ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเลยครับ
ก่อนจะจบรายการมาอยากให้พี่ชัยช่วยสรุปสั้นๆ ให้คนฟังหน่อยค่ะ ว่าถ้าเราอยากเริ่มรับมือกับความคิดเชิงลบ ควรเริ่มจากไหนดี
เริ่มจากการสังเกตก่อนเลยครับ สังเกตว่าเวลาไหนที่เรามีความคิดเชิงลบ เกิดจากสถานการณ์แบบไหน ต่อมาคือปรับกรอบความคิด มาพูดกับตัวเองเหมือนที่เราจะพูดกับเพื่อน สุดท้ายคือลงมือทำ ฝึกสติ เขียน gratitude journal ออกกำลังกาย และอย่าลืมฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ แต่ถ้าทำแล้วไม่ดีขึ้น อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญครับ
ขอบคุณพี่ชัยมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคนที่ฟังอยู่นะคะมายหวังว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน และจำไว้นะคะว่าเสียงวิจารณ์ในหัว นั่นมันไม่ใช่ความจริงเสมอไป เราสามารถเลือกที่จะฟังหรือไม่ฟังมันได้
ใช่ครับ และอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นกระบวนการ ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทันที ให้เวลาตัวเองและอดทนกับตัวเอง เหมือนที่เราจะอดทนกับเพื่อนที่กำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ การรักและเมตตาตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่เป็นการดูแลสุขภาพจิตที่สำคัญมาก และอย่าลืมว่า progress is better than perfection ครับ
วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังรายการวิตามินใจนะคะ หวังว่าเนื้อหาวันนี้เป็นวิตามินที่ดีให้กับใจของทุกคน แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ กับเรื่องราวดีๆ และวิตามินใจที่มายและพี่ชัยจะมาแบ่งปันให้ฟังกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคน
ถ้าชอบเนื้อหารู้สึกว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจ และกดแชร์ช่องวิตามินใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ